เรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่กลายเป็นมหาอุทกภัยใหญ่ของชาวเชียงใหม่ในรอบเกือบ100 ปีไปแล้ว โดยล่าสุดทางหมอมานีสัตวแพทย์หญิงโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับกรณีน้ำท่วมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โดยปางช้างแห่งหนึ่งได้รับผลกระทบมีช้างจำนวนมากจมน้ำล้มไปแล้ว2 เชือก และยังสูญหายอีกหลายเชือก โดยทางคุณหมอได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าเกริ่นก่อนว่าปางช้างในสวนแม่แตงมีกว่า 20 ปางที่อยู่บนถนนเส้นเดียวกันพื้นที่เดียวกันและได้รับผลกระทบกันทั้งหมดมีตั้งแต่ปางที่มีช้างหลัก 2-3 เชือกไปจนถึง100 เชือกคละกันไปและปางที่ได้รับความสนใจทั้งการช่วยเหลือด้านการเงินอย่างล้นหลามและความช่วยเหลือจากสื่อหลักกลับเป็นแค่ปางเดียวมีการแจ้งเตือนเรื่องน้ำล่วงหน้าแล้วทำให้แต่ละปางมีการเตรียมการตั้งรับย้ายช้างขึ้นไปที่สูงทำให้ไม่เกิดอันตรายซึ่งข้อนี้ต้องยกให้กับพี่ควานช้างและเจ้าของที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับช้างสามารถขี่จูงช้างไปได้อย่างปลอดภัยทั้งคนทั้งช้างบวกเมื่อสามารถสื่อสารได้เข้าใจก็สามารถพาไปไหนมาไหนอย่างอิสระเมื่อเกิดวิกฤตชาวช้างทุกคนช่วยเหลือกันดีมากๆทั้งพี่ควานช้างพี่เจ้าของช้างหมอช้างรวมถึงผู้คนที่เกี่ยวข้องอยากจะช่วยช้างทุกเชือกให้ออกมาอย่างปลอดภัยแต่ต้องบอกเลยว่าการเข้าช่วยเหลือช้างแต่ละตัวที่ประสบภัยอยู่มีข้อจำกัดด้านความปลอดภัยทั้งต่อคนที่เข้าไปช่วยและช้างที่รอคอยความช่วยเหลือเป็นต้น